ลูกหลานเนี่ยพอดีคุณตาก็ทำนามาทั้งชีวิต มีลูกอยู่11คน แล้วก็ลูก11คนตอนนี้คุณตาก็พาเขา ทำนาใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็ใช้ยาปราบวัชพืชมาโดยตลอด ตอนนี้ก็แบ่งมรดกให้ไปอยู่ทั่วประเทศ
ครับคุณตาอย่าคิดมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้นางพยาบาลโทรหาลูกๆของคุณตา เดี๋ยวช่วงนี้ผมให้คุณตาพักก่อนนะครับผมคุณตาไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ
เบอร์ใครวะ เบอร์แปลกๆ มิจฉาชีพหรือเปล่า ไม่รับดีกว่า อ้าวโทรมาอีกแล้ว ถ้าโทรมาครั้งที่สามค่อยรับ สวัสดีครับ ใช่ครับ อะไรนะครับ คุณพ่ออยู่โรงพยาบาลเหรอครับ ไม่ทราบเป็นไงบ้างครับ อ๋อครับครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะรีบจัดการครับคุณหมอ ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ สวัสดีครับ
พี่ตั้ม
ครับ
เป็นไรอะคะพี่เห็นหน้าเศร้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
เมื่อวานน่ะ โรงพยาบาลโทรมาว่าพ่อไม่สบาย เนี่ยต้องหา พวกอาหารหรือพืชผักที่ว่าทำให้พ่อโดยที่ว่าไม่มีสารเคมีอ่ะ นึกไม่ออกว่าจะไปที่ไหนดีหรือว่าร้านไหนที่เราจะต้องซื้อหรือว่าเราต้องซื้อเราต้องทำ ต้องทำที่นี่
เออถ้าแบบนั้นวิวว่าทำไมเราไม่ปลูกเองอะพี่ก็เหมือนเดี๋ยวเราก็ไปถอดองค์ความรู้ของลุงพจน์อะ
เออ
ของ KM สัญจรไงพี่
จริงเหรอครับ
จริงค่ะเนี่ยหนังสือมาพี่เพราะว่าจะไปถอดองค์ความรู้เกี่ยวกับอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินอะเราก็ไปขอองค์ความรู้ของลุงพจน์ก็ได้ว่าทำยังไงที่ว่าให้ ปลูกพืชผักให้มีความปลอดภัยอะ
โอ้ดีเลยครับขอบคุณมากเลยดีเลยกำลังหาแนวทางอยู่พอดีเลยครับ
เออ เนี่ยเดี๋ยววันมะรืนนี้เราไปเดี๋ยวเราไปขอองค์ความรู้จาก
ได้ครับได้ครับได้ครับผมไปด้วยนะครับโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปด้วยแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ที่ไปอบรมมัน ส่วนใหญ่ถูกฝึกเขาจะ ให้เรา ลุงชื่อลุงสุพจน์ ศรีสุชาติอยู่ที่บ้านเลขที่36หมู่4ตำบลสะแก้ว อำเภอท่าศาลาจังหวัดนคร เรานี่แหละ พอดีพ่อแม่ให้ที่ดิน ปลูกสร้างแล้วก็ มาบุกเบิกตรงนี้เป็นป่าเลี้ยงช้างนั้น ที่ประมาณสัก2 งาน ที่ปลูกได้ไม่ได้เลย มันเป็นดินเปรี้ยวเลยเป็นดินแข็ง ไอ้ได้หญ้าก็ไม่ขึ้น ว่านปอดเทืองก็ไม่ขึ้น ควันก็ไม่ออก เอา โดโลไม มาวาดแล้วถึงรดน้ำ รดเช็ด ถุงไว้3-4 วัน แล้วก็ไปซับซับให้มันก้อนเล็กๆแล้วก็เริ่มจากใส่ปุ๋ยมัก ใส่ปุ๋ยมักชอบพอแปลงนั้นตัน แล้วก็ใส่ น้ำมักทั้งใหญ่ทั้งช่องเลย แต่ว่าลายน้ำรถนั้น ถุมไว้ประมาณเดือน ไปซับ ดินยุยเลย แล้วก็ให้ปลูกปอดเทือง ว่าปอดเทืองขึ้นพอเป็นดอกให้กรอบอีกที นี่หลาวไว้คว้างนะที่ประสบการณ์ที่ผ่านคนมาแต่ว่ามันเลวร้ายที่สุดตรงนั้นที่ปลูกได้ไม่ได้ปรับสภาพดินจนปลูกผักได้เม็ดถูกแปลง
เรามีเมนูอาหารที่ทำมาจากพืชผักปลอดสารพิษ รับรองว่าปลอดภัยและฟื้นฟูสุขภาพของพ่อ ให้แข็งแรงได้อย่างแน่นอน เยี่ยมจริงๆ
พืชผักเหล่านี้ดีจริงๆนะ ขอบใจมากลูก